ครับต่อไปจะเป็นการเสนอในร่างสุดท้ายนะครับจากท่านสรรเพชญ บุญญามณีครับเชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสรรเพชญ บุญญามณี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ ก่อนอื่นกับผมต้องถือโอกาสนี้ขอขอบคุณคุณวทัญญาบุญนาค และเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากหลายพรรคการเมือง ที่ได้ร่วมลงชื่อ เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พ.ศ.ว่าด้วยการสมรสหรือร่าง กฎหมายสมรสเท่าเทียมในวันนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม เป็นชื่อที่สังคมทั่วไป ใช้เรียกกฎหมายที่รับรองการสมรส ของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ที่นอกเหนือไปจากการสมรสของเพศชายและเพศหญิง และมันสะท้อนถึงความไม่เท่าเทียม การจำกัดสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคแห่งการสมรสของสังคมไทยในปัจจุบัน ท่านประธานครับ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับ เป็นพื้นฐานของทุกชีวิต ทุกชีวิตเกิดมา ย่อมจะต้องสัมผัสกับความรัก โดยมีความรักเป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์ ทั้งความรักของครอบครัว พ่อแม่ ความรักของญาติพี่น้อง ความรักของเพื่อน ความรักของคนรัก ซึ่งเคยมีคนกล่าวไว้ครับว่าความรัก เป็นบ่อเกิด แห่งการปลูกฝังความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ คนเราทุกคนต่างมีความรัก และใช้ความรักเป็นแรงในการขับเคลื่อนชีวิต กับผมเองเชื่อว่า ความรักของมนุษย์ ไม่มีข้อจำกัด และไม่ควรมีกำแพงใดๆมากีดกั้น หรือเส้น กำหนด ความรักระหว่างคนสองคน มนุษย์เราไม่ได้แตกต่างกัน มนุษย์เราไม่ได้หลงรักใคร เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มนุษย์เราเพียงหลงรักใคร คนใดคนหนึ่งเท่านั้นเอง ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านเคยได้ยินไหมครับว่า เพราะความรักไม่ได้เลือกเวลาเกิด ประโยคนี้แสดงให้เห็นว่าความรัก เป็นเพียงเรื่องของความรู้สึกดีๆที่คนสองคนมีให้แก่กัน มีความคิดเห็นระหว่างบุคคลสองคน ที่เห็นตรงกันว่าเขาจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ประคับประคองซึ่งกันและกัน หรือแยกจากกัน นั่นคือเรื่องส่วนบุคคลที่เราควรเคารพ ซึ่งสังคมไทยของเราในปัจจุบันครับท่านประธานครับ มีการเปิดกว้าง แต่ยังไม่เปิดรับ การเปิดกว้างคือเป็นที่ยอมรับสำหรับการแสดงตัวเป็นบุคคลที่มีรสนิยม มีการแสดงออกตามเพศวิถี หรือสร้าง ตัวตนแบบใดแบบหนึ่งอย่างกว้างขวาง แต่สังคมยังไม่ได้เปิดรับครับ คือยังไม่ได้ให้สิทธิ เสรีภาพ ความเสมอภาค ในฐานะความเป็นคน ที่เท่าเทียมกัน โดยการนำข้อจำกัดเรื่องเพศ เข้ามาเป็นตัวชี้วัดความรัก และการสร้างครอบครัวอย่างถูกกฎหมายของประชาชนทั่วไป สิทธิเสรีภาพ ความเท่าเทียม รวมถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะคอยเตือนเราว่าความรักไม่ได้เกิดขึ้น เฉพาะเพศชายและเพศหญิง หรือเกิดขึ้น เฉพาะ กลุ่มใดเป็นพิเศษ แต่ความรักเป็นเรื่องของบุคคล สองคนซึ่งมีให้กันและกัน สิทธิเสรีภาพในข้อนี้ จึงควรเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ที่ประชาชนของประเทศควรได้รับอย่างเท่าเทียมโดยเสมอภาคกันและมีศักดิ์ศรีในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอย่างเท่ากัน วันนี้หลายประเทศทั่วโลกครับท่านประธานครับได้ปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆผ่านกฎหมายการสมรสเท่าเทียมเพราะเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานในการสร้างครอบครัวโดยไม่จำกัดเพศไปแล้ว ปัจจุบันกว่า 34 ประเทศครับทั่วโลกมีการรับรองการสมรสอย่างเท่าเทียม โดยประเทศล่าสุดคือประเทศอันดอรา ที่บังคับใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาขณะที่ประเทศไต้หวันครับ เป็นที่แห่งเดียวในเอเชีย ที่ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม ในปี 2562 นั่นเท่ากับว่าหากสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ให้การอนุมัติร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม เราก็จะเป็นแห่งที่สองของเอเชีย ที่มีการมอบสิทธิเสรีภาพแห่งการสมรสนี้ให้ผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ร่างพรบสมรสเท่าเทียม ที่กับผมและเพื่อนสมาชิกผู้ร่วมเสนอ ได้เห็นพ้องต้องกันว่า เราควรแก้ไขในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เพื่อปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆในการสมรสจดทะเบียนสมรส และการใช้ชีวิตคู่เป็นคู่สมรส ไม่ว่า บุคคลเพศสภาพใด เมื่อสมรสกัน ก็จะได้สิทธิประโยชน์ในที่กฎหมายรองรับโดยไม่จำเป็น ว่าคู่สมรสนั้นต้องเป็นเพศกำเนิดชายและหญิงเท่านั้นอาทิ ให้คู่ระหว่างบุคคลสองคนมีสถานะทางกฎหมายเป็นคู่สมรส อายุขั้นต่ำในการจดทะเบียนสมรสคือ 18 ปี สามารถจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติได้ สามารถจัดการทรัพย์สินร่วมกันได้ สามารถรับบุตรบุญธรรมร่วมกันได้ สามารถรับมรดกของคู่สมรสในกรณีที่ไม่ได้ทำพินัยกรรมได้ สามารถจัดการแทนคู่สมรสในกรณีเป็นผู้เสียหายในทางคดีอาญาได้ สามารถใช้นามสกุลของคู่สมรสได้ ไม่ต้องเสียภาษีมรดก กรณีรับมรดกจากคู่สมรสที่เสียชีวิต และสามารถตัดสินใจในทางการแพทย์ได้ พูดให้เข้าใจง่ายๆครับท่านประธานครับ ภายใต้นิยามของการสมรส เราท่านทุกท่านในที่นี้ และพี่น้องประชาชนทุกคนจะมีสถานะเป็นปัจเจกบุคคล เป็นคนเท่ากันเหมือนกัน โดยไม่ได้แบ่งแยกเพศ ซึ่งการสมรสของชายหญิงในอดีตมีสิทธิอย่างไร ร่างกฎหมายสมรสฉบับนี้ก็จะมอบสิทธิเหล่านั้นให้ทุกคนเช่นเดียวกัน ท่านประธานที่เคารพครับ ก็ผมขออนุญาตหยิบยกตัวอย่างกรณีที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อช่วงปลายปี 2563 ที่ผ่านมา สุดแสนจะทรมานใจครับ ข้าราชการครู LGBTQ+ ท่านหนึ่ง เป็นข้าราชการได้ใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาช่วยคู่ชีวิตของตนเอง ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งตับ ไม่ได้ แต่หลังจากแต่งงานกันมา 5 ปีครับท่านประธานครับเพราะอะไรครับ เพราะว่ากฎหมายไม่รองรับไงครับ เมื่อกฎหมายไม่เปิดช่องคุณครูท่านนั้น จึงถูกจำกัดสิทธิพึงมีไปโดยปริยาย สุดท้ายคู่ชีวิตของคุณครูท่านนั้นต้องจบชีวิตลง อย่างไรก็ดีครับท่านประธานครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของฐานะทางการเงิน แต่เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงสิทธิที่บุคคลควรได้รับ แต่กลับไม่ได้รับเพียงเพราะข้อจำกัดทางกฎหมาย นี่จึงเป็นตัวอย่างและเหตุผลสำคัญที่เราควรช่วยกันผลักดันร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมให้ได้มีผลบังคับใช้โดยเร็วที่สุดครับ ต่อจากนี้เราควรช่วยกันสร้างสังคมที่ยอมรับและเปิดรับความหลากหลายทางเพศ โดยไม่กำหนดกรอบและสร้างบรรทัดฐานทางเพศให้ใคร แต่ควร ให้บุคคลนั้น เป็นผู้กำหนดตัวเอง เลือกแนวทางของตนเอง สร้างวิถีความเป็นตัวเองอย่างถูกต้อง และสร้างความเสมอภาคกันทางสังคม ตามมาตรา 27 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่ว่า บุคคล ย่อมเสมอกันในกฎหมาย มีสิทธิ เสรีภาพและได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมเชื่ออย่างยิ่งว่า ในสังคมประชาธิปไตย เราเชื่อว่ากฎหมายที่ดี ต้องมุ่งรองรับคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของผู้คน โดยการขยายสิทธิเสรีภาพเหล่านั้น ให้กว้างขึ้นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะสิทธิเสรีภาพใหม่ๆตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป แน่นอนครับ ผมกำลังอภิปรายถึงอำนาจ นิติบัญญัติของสภาแห่งนี้ ที่ท่านกำลังจะทำหน้าที่ในการรับรองและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพให้แก่คนไทยทุกคน วันนี้ผมขอถือโอกาสว่า สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ กำลังจะมอบของขวัญปีใหม่ อันล้ำค่า ให้กับพี่น้องคนไทยที่มีความหลากหลายทางเพศ รวมถึงพี่น้องคนไทยทุกคน และผมเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีครับ ที่สภาของเราจะได้ร่วมกันอนุมัติร่างกฎหมายพรบสมรสเท่าเทียม ที่ทันโลก ทันสมัยที่สุดแห่งยุค ของพวกเรา ผมขอเชิญชวนเพื่อนสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน ทุกพรรคการเมือง มาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์อันน่าภูมิใจในฐานะที่เราเป็นคนเท่ากัน มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เสมอกันในครั้งนี้ให้สำเร็จด้วยกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ